กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ชีวิตคนมีขึ้นและมีลง ฝึกจิตปลงทำใจใฝ่กุศล วันนี้รวยพรุ่งนี้อาจกลับจน ชีวิตตนต้องต่อสู้ตลอดไป พึงยึดเอาพระธรรมนำชีวิต เมื่อทำผิดคิดรู้ดูแก้ไข ระลึกรู้ดูกายจิตอยู่ภายใน สุขสดใสหากรู้ธรรมนำจิตตน